สื่อมวลชนชายแดนไทยจังหวัดอุบลราชธานีห่วงใยทหารชายแดนส่งมอบสิ่งของให้ทหารตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดอุบลราชธานีนายวีรพลสุธาอัตผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี สวท.อุบลราชธานีพร้อมด้วยตัวแทนผู้สื่อข่าวช่อง 5 และช่อง 7 ประจำจังหวัดอุบลราชธานีนำสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคจากสวท.อุบลราชธานีสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีและเครือข่ายภาคประชาชนเช่นข้าวสารยากันยุงไข่ขนมขบเคี้ยวอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลาร้ามอบให้กับทหารซึ่งปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังได้นำกางเกงวอร์มขายาวจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมามอบให้กับทหารอีกด้วยเนื่องจากในช่วงฤดูฝนกลางคืนฝนตกทุกคืนติดต่อกันเสื้อผ้าตากไว้บางครั้ง8คืนยังไม่แห้งนายวีรพลได้กล่าวว่าสิ่งของที่นำมามอบให้กับทหารตามแนวชายแดนในครั้งนี้แสดงถึงความรักความสามัคคีน้ำใจที่ดีของประชาชนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและแสดงความขอบคุณทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนอย่างเข้มแข็งที่คอยปกป้องผืนอธิปไตยของไทยซึ่งประชาชนแนวหลังจะคอยสนับสนุนในทุกด้าน